ตอนนี้บิชอปฟิวขาดแล้วครับแล้วก็พ่นคำด่าสารพัดออกมาใส่กราเดียซึ่งก็เป็นอย่างที่กราเดียคาดครับตอนนี้บิชอปเนี่ยตั้งใจจะฆ่าทุกคนรวมถึงสกาดีด้วยตอนนี้บิชอปมั่นใจในฝีมือของตัวเองมากเพราะศัตรูเนี่ยมีแค่สองคนกราเดียเองก็ยังบาดเจ็บอยู่ส่วนจิตใจของสกาดีนั้นก็ยังคงสับสนจนขยับตัวไม่ได้ส่วนกราเดียเนี่ยก็ด่าใส่บิชอปครับ การที่แกไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วก็ยังพยายามแสร้งตัวทำเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยแทบจะอ้วกซึ่งในตอนนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งเนี่ยดังขึ้นมาจากข้างหลังบิชอป นี่พวกคุณลืมฉันไปแล้วใช่ไหมเนี่ย หลังจากได้ยินเสียงนั้นนะครับกาเดียก็ยิ้มอ่อนออกมาเลยแล้วก็หันไปหาสกาดีครับถามเธอว่าพอที่จะยืนไหวไหมตอนนั้นสกาดียังคงอยู่ในภาวะอ่อนแรงอยู่ครับก็ได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจแหละนะแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็พยายามที่จะลุกขึ้นยืนครับกาเดียจึงบอกกับสกาดีว่าเซลล์ประสาทของสกาดีนั้นมีการเผาผลาญอย่างรวดเร็วในตอนที่ซีบอลตนนั้นเนี่ยได้ส่งผ่านข้อมูลไปหาสกาดีแล้วก็พูดปลุกใจครับว่า จงจำไว้ว่าเธอคือนักล่า ไม่มีอะไรทำร้ายเธอได้และนั่นอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เธอเนี่ยไม่กลายร่างเป็นซีบอลบิชอปที่เห็นสกาดีเนี่ยกำลังยืนขึ้นก็ถามเธอไปครับว่าในตอนนี้ที่แกรู้ความจริงแล้วเนี่ย แกคงจะรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งบ้างหรือยังล่ะสกาดีก็ตอบกลับไปครับว่า ฉันคิดว่าแกเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันรู้สึกเสียใจต่อซีบอลนั่นนะแต่ถ้าแกคิดว่าฉันจะรู้สึกเหมือนกับแกเนี่ย แกคิดผิดมหันต์เลยหลังจากที่สกาดีลุกขึ้นได้ก็หันไปทักทายหญิงสาวที่อยู่ในแท้งหลอดแก้วครับง่ายฉลามตื่นแล้วเหรอ ในตอนนั้นเนี่ยบิชอปได้หันไปทางหลอดแก้วครับซึ่งหญิงสาวที่อยู่ข้างในเนี่ยก็คือสเปกเตอร์นั่นเองเธอก็หันมามองบิชอปเช่นกันด้วยสายตาของความอยากรู้อยากเห็นตอนนั้นบิชอปก็ตกใจมากอีกแล้วเพราะในหลอดนั้นเนี่ยมันคือออริจิเนียมเหลวที่มีความเข้มข้นสูงครับแต่สเปกเตอร์เนี่ยกลับลืมตาตื่นแล้วก็ยังขยับตัวลูบผนังแท้งได้สกาดีที่ลุกขึ้นยืนเต็มที่แล้วเนี่ยก็ได้เปิดกระเป๋าของเธอสักทีครับหลังจากที่แบกมันมานานตลอดทั้งเรื่องเธอใช้เท้าเตะเปิดมันซึ่งข้างในเนี่ยก็เป็นดาบใหญ่ของเธอเองพร้อมกับเลื่อยของสเปกเตอร์สกาดียังรู้สึกชาที่มืออยู่ครับแล้วก็บ่นว่าฉันไม่ได้อยู่ที่โรดไอแลนด์มาหลายปีเพื่อเตรียมตัวที่จะมาเจออะไรแบบนี้สักหน่อยและสกาดีก็หยิบเลื่อยโยนไปที่แท้งที่สเปกเตอร์อยู่บิชอปเนี่ยก็รีบหลบเลื่อยทันทีครับแต่ว่าก็โดนชุดของเขาขาดก่อนที่เลื่อยจะลอยไปถึงแท้งสเปกเตอร์ต่อยแท้งเพื่อยื่นมือออกมารับเลื่อยซึ่งมือของสเปกเตอร์เนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนจากการโดนแก้วบาดเลยสเปกเตอร์เนี่ยบ่นทั้งทั้งที่ยังอยู่ในแท้งครับว่า ฉันเป็นแม่ชีที่แสนน่ารักและสุภาพมาตั้งนานฉันจะเข้ากับความดิบเถื่อนของพวกคุณสองคนได้ไหมเนี่ย กราเดียก็บอกว่าเลิกบ่นและรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยสกาดีที่เห็นสเปกเตอร์นั้นก็แซวครับว่าถึงมันจะนานมากแล้วก็เถอะแต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าฉันจะชินกับอารมณ์แบบไหนของเธอดีนะ พอสเปกเตอร์ออกมาจากแท้งที่เธออยู่ได้เนี่ยเธอก็เอาเลื่อยของเธอเนี่ยฟันใส่บิชอปทันทีครับบิชอปเนี่ยกรีดร้องดังลั่นสเปกเตอร์เนี่ยก็แซวว่า แหมหนังเหนียวจังเลยนะ หลังจากบิชอปโดนฟันเนี่ยสกาดีก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นแปลกๆออกมาและบอกให้กราเดียและสเปกเตอร์รีบขึ้นไปด้านบน ในขณะเดียวกันร่างของบิชอปหลังจากที่โดนเลื่อยปาดเนี่ยก็ค่อยๆบิดเบี้ยว แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นถ้าจะให้พูดสั้นๆนะครับก็คือร่างของบิชอปตอนนี้เนี่ยกำลังค่อยๆกลายสภาพเป็นบอสที่เราสู้ในอีเวนต์นั่นแหละครับและถ้ำด้านล่างในตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะถล่มเพราะร่างขนาดใหญ่ของเขาตอนนี้บิชอปส่งเสียงดังคำรามออกไปทั่วเลยครับสเปกเตอร์ที่เห็นบิชอปเนี่ยกำลังขยายร่างของตัวเอง ก็แซวครับว่าบิชอปไปเอาเนื้อที่ไหนมายัดไว้ในตัวเนี่ยแล้วก็ยังบอกอีกครับว่าไอ้หัวที่แยกออกมาสองข้างนั่นน่ะด้านขวาฉันขอนะ ส่วนสกาดีก็ยังแซวครับว่าทำไมแกเนี่ยชอบหอนจังเลย อารมณ์ประมาณว่าตอนเป็นคนเนี่ยก็พูดเยอะแล้วพอตอนเป็นร่างนี้เนี่ยก็ยังทำเสียงเยอะแยะอีกส่วนกาเดียเนี่ยก็บอกครับว่าใครจะฆ่าก็รีบฆ่านะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนแย่งเหยื่อไปซะก่อน ยังไงตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วตอนนี้ทั้งสามคนพยายามที่จะวิ่งขึ้นจากถ้ำด้านล่างในขณะที่บิชอปร่างบอสเนี่ยพยายามไล่ตามพวกเธอขึ้นมาแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับกระแสน้ำที่ดันขึ้นมาจากด้านล่าง ในขณะเดียวกันนั้นในฝั่งของทางในเมืองอานิต้าและผู้คนเนี่ยรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างมาจากทางโบสถ์และในตอนนั้นเนี่ยไอรีนก็โผล่มาที่บ้านของอานิต้าพอดีและบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบอพยพออกไปซะแต่ทุกคนก็ยังคงนิ่งอยู่ส่วนคุณย่าเพตาเนี่ยก็มีอาการไอหนักมากแล้วก็เคลื่อนไหวไม่ได้ไอรีนเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะอุ้มคุณย่าเพตาไปครับแล้วก็บอกอานิต้าว่าฉันรู้ว่าเธอเข้าใจที่ฉันพูดบ้านหลังนี้เนี่ยมันเก่าพอที่จะถล่มเพราะแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นรีบออกไปจากที่นี่กันเดี๋ยวนี้เลยเร็ว อานิต้าเรียกรวมพลทุกคนในบ้านครับแล้วก็บอกให้รีบตามไอรีนออกไปทันที หลังจากที่ออกมาได้ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนนะครับผมยังคงเป็นห่วงอาหารของตัวเองที่เก็บเอาไว้ในบ้านแล้วก็พยายามที่จะกลับเข้าไปเอามันออกมาแต่ไอรีนเนี่ยก็พยายามหยุดพวกเขาเอาไว้ครับในตอนนั้นมีหินก้อนใหญ่ร่วงลงมาจากหลังคาบ้านหลังหนึ่งกำลังจะหล่นใส่อานิต้าและคุณย่าเพตราแต่ไอรีนเนี่ยก็เข้ามาขวางเอาไว้ได้แล้วก็ทำให้ตัวไอรีนได้รับบาดเจ็บไปด้วยอานิต้าและคุณย่าเพตราเนี่ยขอบคุณไอรีนที่ช่วยเหลือพวกเธอเอาไว้และอานิต้าเนี่ยก็ถามหาสกาดีด้วยเพราะว่าเธอไม่อยู่ที่นี่อานิต้าเลยเป็นห่วงว่าสกาดีเนี่ยจะไปเจอกับปัญหาหรือเปล่า ไอรีนบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเธอก็รู้นี่ว่านักร้องคนนั้นเนี่ยเป็นยังไงก็แซวว่าแข็งแกร่งซะขนาดนั้นไม่ต้องห่วงหรอกแล้วก็บอกอีกว่าอีกไม่นานเนี่ยเธอก็คงเอาคำตอบมาให้อย่างแน่นอน ตัดกลับไปที่ทางด้านฝั่งสามสาวครับ ตอนนี้ทั้งสามวิ่งขึ้นมาใกล้จะถึงตัวโบสถ์แล้ว และบิชอปเนี่ยก็ยังคงไล่ตามมาติดๆครับ สเปกเตอร์เนี่ยใช้เลื่อยของเธอเนี่ยตัดหนวดที่พยายามพุ่งเข้ามาโจมตีเธอ ตรงส่วนที่ถูกตัดขาดไปเนี่ยมันใช้ของเหลวที่เกิดจากสปอร์ของมันโจมตีใส่ทั้งสามคนครับ แต่สกาดีเนี่ยก็ใช้ดาบใหญ่ของเธอกันเอาไว้ แล้วก็เบี่ยงมันออก ของเหลวเนี่ยพุ่งใส่กำแพงที่อยู่โดยรอบจนเป็นรู สเปกเตอร์เนี่ยก็แซวว่า โห นั่นมันแรงกว่า water jet ที่อยู่บนโต๊ะทำงานของฉันอีกนะ เอ่อ water jet เนี่ยมันคือเครื่องพ่นน้ำแรงดันสูงครับที่เขามักจะใช้ในการตัดเหล็กหรือว่าตัดแผ่นหิน เอ่อว่าแต่หล่อนเอามันมาไว้บนโต๊ะตัวเองทำไมเนี่ย สกาดีก็คิดครับว่ามันจะขยายตัวเรื่อยๆไม่สิ้นสุดเลยเหรอ ในจังหวะนั้นเนี่ยบิชอปพยายามที่จะยิง beam ออกมาจากส่วนที่เอ่อ ในเนื้อเรื่องบอกว่ามันเป็นเหมือนดวงตาครับ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพเนี่ยมันก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางของส่วนที่เป็นดอกไม้นั่นแหละครับ มันพยายามจะยิง beam ออกมาแต่กราเดียก็โจมตีกลับไปทำให้มันเนี่ยปิดส่วนนั้นไว้ บิชอปร่างบอสพยายามจะใช้หนวดจับขาสเปกเตอร์ครับเพื่อหวังที่จะฉีกเธอเป็นชิ้นๆ แต่พอมาถึงด้านบนบิชอปในร่างบอสเนี่ยก็ขยายต่อไปไม่ได้อีกแล้วทำให้มันเนี่ยจับสเปกเตอร์ไม่ได้ ในเนื้อเรื่องบอกว่าระยะห่างระหว่างหนวดกับขาของสเปกเตอร์เนี่ยเหลือเพียงแค่สี่เซนติเมตรเท่านั้น บิชอปร่างบอสเนี่ยพอเป็นแบบนั้นก็ต้องการที่จะวิวัฒนาการตัวเองไปอีกครับ เพื่อที่จะได้สามารถบดขยี้ทั้งสามคนได้ แต่กลายเป็นว่าตัวมันตอนนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้ และในตอนที่มันกำลังพยายามอยู่มันก็นึกขึ้นได้ครับ นึกถึงคำพูดของซีบอนตนนั้น มันไม่เคยสนใจตัวเองเลย มันบอกว่าวิวัฒนาการเนี่ยจะส่งต่อไปยังรุ่นถัดไป ส่งต่อไปกับทายาทของพวกมัน ในตอนนั้นบิชอปเนี่ยก็เริ่มตระหนักได้ครับว่าตนน่ะไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้ แล้วก็กำลังจะตายในไม่ช้า ตัวมันเนี่ยก็เริ่มกรีดร้องด้วยความสิ้นหวังครับ แล้วก็พยายามขดตัวเพื่อที่จะเอาตัวรอด แต่ทว่าตอนนี้เนี่ย มันคือเหยื่อครับ และนักล่าเนี่ยก็ได้เจอเหยื่อของมันแล้ว สกาดีกราเดียและสเปกเตอร์พุ่งเข้าใส่โจมตีพร้อมกัน นี่สำหรับทั้งหมดที่แกทำกับฉัน สเปกเตอร์กล่าว อย่าให้มันหนีไปได้ใช่ล่ะ กราเดียกล่าว การโจมตีนี้เพื่อครอบครัวและเพื่อนๆของฉัน ทั้งในท้องทะเลและผืนดินที่แกฆ่าไปทั้งหมด ไปตายซะไอ้สารเลว สกาดีกล่าว บิชอปพยายามหนีสุดชีวิตครับเพื่อที่จะกลับไปยังด้านล่าง แต่มันก็ช้าเกินไปครับ สิ่งที่บิชอปเห็นตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับดาวตกสามดวงกำลังพุ่งเข้ามาหาเขา เพราะแผนการที่เขาพยายามทำมาตลอดทำให้เขาเนี่ยไม่เคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยครับ นั่นจึงเป็นครั้งสุดท้ายที่ตัวเขาได้เห็นดวงดาวที่ส่องสว่างในห้วงลึก ทุกคนอาจจะคิดว่าบิชอปตายในทันทีที่โดนโจมตีครับ แต่ยังก่อน แม้ตอนนี้มันจะเหลือเพียงแค่เศษซากที่ ไม่เรียกว่าร่างกายได้แล้วก็ตาม มันก็ยังคงพูดได้อยู่ครับ มึงนี่สุดจริงๆนะ มันบ่นน้อยเนื้อต่ำใจครับ ทั้งที่มันเนี่ยเข้าใกล้ความจริงแล้วแท้ๆ ทั้งที่มันทุ่มเททุกอย่างเพื่องานวิจัย แต่ทำไมมันต้องมาจบลงแบบนี้ กราเดียก็เดินมาครับ แล้วบอกให้มันหุบปากหยุดคร่ำครวญสักที และขอให้มันตายสักทีเหอะ รู้แหละครับว่าเจ๊รำคาญ แต่บิชอปก็ยังคงพูดใส่กราเดียอยู่ครับ เอเกอร์จะล่มสลาย และแกจะไม่เหลืออะไรเลย แกก็รู้ว่าวาระสุดท้ายของแกจะถูกกำหนดให้แกกลายเป็นแค่ก้อนหิน กราเดียบอกให้มันหยุดพร่ำเรื่องไร้สาระครับ แล้วบอกว่าตราบใดที่ตนนั้นยังอยู่ เอเกอร์ก็จะยังอยู่เช่นกัน ก่อนที่มันจะตายเนี่ยมันพยายามที่จะยื่นสิ่งที่เหมือนกับมือเนี่ยมาจับกราเดีย แต่ทว่ามันก็สิ้นใจไปซะก่อน และในตอนนี้ทั้งสามสาวก็พากันเดินออกมาจากโบสถ์ โดยที่สกาดีและกาเดียเนี่ยช่วยกันหิ้วปีกสเปกเตอร์ไว้ครับ สเปกเตอร์เนี่ยแม้จะได้สะสางเรื่องด้วยมือของตัวเอง แต่ก็ยังรู้สึกไม่พอใจเมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอโดน และยังคงสับสนครับว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง สติและความทรงจำของสเปกเตอร์ตอนนี้นั้นยังไม่สมบูรณ์ครับ แต่ก็คุยกันรู้เรื่องกว่าเมื่อก่อน สเปกเตอร์บอกว่าเธอได้ยินสิ่งที่กราเดียคุยกับบิชอปตอนอยู่ในแท้งหลอดแก้ว เธอรู้แล้วว่าพวกเธอเนี่ยเป็นซีบอร์นเช่นกัน แล้วเธอก็กลัวว่ากราเดียเนี่ยจะกลายร่างไป กราเดียบอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เพราะเธอนั้นแตกต่างจากพวกมันมาก ในตอนที่ทั้งสามคนกำลังเดินมาเนี่ย สกาดีขอให้กราเดียเนี่ยตอบคำถามของเธอเพื่อเป็นการยืนยันครับ จริงไหมที่มีเลือดซีบอร์นไหลเวียนอยู่ในตัวพวกเรา จริง คุณมาที่นี่เพื่อค้นหาปัญหาเกี่ยวกับร่างกายของสเปกเตอร์ และหาคำตอบว่าทำไมซีบอร์นถึงตามฉันใช่ไหม ใช่ คุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่าบิชอปไม่ใช่ซีบอร์นตัวเดียวที่อยู่ที่นี่ ใช่ คุณรู้ไหมว่าฉันทำอะไรลงไปในศึกฆ่าตัวตายที่เขตชายแดนครั้งสุดท้าย ฉันไม่รู้ แล้วเราชนะไหมในวันนั้น ฉันไม่รู้ เพราะฉันขาดการติดต่อกับเอเกอร์ไปแล้ว เราโดนเอเกอร์ทิ้งแล้วงั้นเหรอ Abyssal Hunter เป็นเพียงแค่เหยื่อล่อ Abyssal Hunter เป็นดังแสงสว่างในห้วงลึก สิ่งเดียวที่ทำให้ Abyssal Hunter พิเศษ ก็คือพวกเขามีความเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล หลังจากที่สกาดีเนี่ยเริ่มเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ความโกรธของเธอก็ค่อยๆพุ่งขึ้นมาในแววตาสีแดงของสกาดีครับ หลังจากถามคำถามและได้รับคำตอบ สกาดีและกาเดียก็เดินหน้าต่อครับ แต่ถ้าว่าศพของบิชอปเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวเรียกพวกของซีเทอร์เลอร์มาและพวกมันเนี่ยก็มีจำนวนมากด้วยสเปกเตอร์เนี่ยอยากจะให้จัดการกับพวกมันแล้วก็ศพของบิชอปเนี่ยจะทำให้สถานการณ์ของเราแย่กว่าที่คิดจะบอกว่าโชคดีหรือร้ายก็ไม่รู้แน่นะครับแต่ว่าตอนนี้อาการมือชาของสกาดีเริ่มกลับมาอีกครั้งสกาดีก็เลยบอกกับทั้งสองคนไปครับว่าครั้งสุดท้ายที่พวกคุณใช้มือฉีกร่างของพวกมันเนี่ยคือเมื่อไหร่กันล่ะ กาเดียก็ตอบกลับทันทีว่า สามวินาทีที่แล้ว และตอนนั้นเธอก็เอามือเนี่ยจ้วงไปที่ซีเทอร์เลอร์อีกตัวหนึ่งที่วิ่งเข้ามาหาพวกเธอแล้วก็ตอบกับสกาดีอีกครั้งครับ เมื่อกี้นี่เองเนี่ยกราเดียเสนอครับว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนไปจัดการกับซากของบิชอปแล้วก็เก็บกวาดพวกซีเทอร์เลอร์ แต่สเปกเตอร์เนี่ยก็เตือนว่า แต่คุณมีรูอยู่บนหน้าอกของตัวเองนะและในตอนนั้นเนี่ยก็มีสาวหูแมวชุดเขียวที่ใส่แจ็คเก็ตครึ่งแขนปรากฏตัวต่อหน้าพวกเธอครับ แล้วก็บอกว่า รีบหนีไปซะฮันเตอร์ สกาดีที่เห็นนะครับก็สงสัยว่าหมอแมวแคลซิสของเราเนี่ยมาทำอะไรที่นี่ แคลซิสก็บอกว่าเอาไว้คุยกันที่หลังก่อนที่เธอจะสั่งให้ monster เนี่ยถล่มโบสถ์และจัดการกับซากรวมถึงพวกซีเทอร์เลอร์ที่อยู่แถวนั้นซะ หลังจากที่หมอแมวแคลซิสถล่มโบสถ์เรียบร้อยแล้วก็ถัดมาที่ชานเมืองแถวๆชายหาดใกล้บริเวณโบสถ์ ตอนนี้ทั้งอาจารย์ของไอรีนสกาดิสเปกเตอร์และกราเดียมายืนอยู่พร้อมหน้ากันแล้วครับยังกับลานรวมอเวนเจอร์ อาจารย์ของไอรีนเนี่ยขอให้แคลซิสอธิบายเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นแคลซิสก็บอกไปครับว่าแม้ศาลไต่สวนเนี่ยจะเก็บความลับไว้มากและเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในความลับที่พวกเขาเก็บเอาไว้ตอนนี้พวกศาสนาจักรแห่งห้วงลึกได้แทรกซึมเข้ามาในไอบีเรียอย่างลับๆพวกมันเนี่ยใช้ประโยชน์จากการตีความพระคัมภีร์ของพวกคุณใหม่เพื่อโน้มน้าวใจผู้คนและพวกมันก็ซ่อนตัวเก่งมากด้วยมากเกินกว่าที่พวกคุณเนี่ยจะจัดการกับพวกมันได้ด้วยศาลไต่สวนเพียงอย่างเดียว แคลซิสเนี่ยแนะนำว่าให้ขอความช่วยเหลือจากที่อื่นหากพวกคุณเนี่ยยังต้องการที่จะชนะในศึกนี้ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดและพวกคุณเนี่ยก็จะพลาดท่าเธอบอกว่าการที่ไอบีเรียอยู่ติดทะเลนั้นทำให้มุมมองการมองโลกของไอบีเรียนั้นแตกต่างจากคนบนผืนดิน เพราะสามารถมองเห็นโลกได้กว้างกว่าเห็นทั้งพื้นดินแล้วก็ทะเลที่กว้างใหญ่นั่นทำให้ไอบีเรียในอดีตนั้นยิ่งใหญ่อาจารย์ของไอรีนก็บอกว่านั่นเป็นเพียงแค่อดีตเท่านั้นตอนนี้ไอบีเรียเนี่ยเป็นเพียงแค่ซากอิฐและหินขนาดเมืองที่ย่ำแย่อย่างซาเวียนโตยังมีอยู่เต็มไปหมดตามแนวชายฝั่งยุคทองของไอบีเรียน่ะมันจบไปนานแล้วพวกเราไม่สามารถเลี้ยงดูเมืองเหล่านั้นได้และเมืองเหล่านั้นก็ไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ตั้งแต่ความเงียบงันครั้งนั้นไอบีเรียก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอบีเรีย และจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้แคลซิสสวนกลับไปครับว่า เพราะไอบีเรียเคยเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของการทำลายอย่างนั้นเหรอแคลซิสต้องการขอคำอนุญาตจากศาลไต่สวนครับเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยไอบีเรียจากภัยพิบัติในครั้งนี้ เพื่อให้ไอบีเรียเนี่ยสามารถรับมือกับภัยคุกคามจากทะเลลึกได้เพราะในตอนนี้เนี่ยสภาพของไอบีเรียก็ไม่ต่างอะไรกับรอวันตายครับ แคลซิสกล่าวว่าศักดิ์ศรีและความเย่อหยิ่งเนี่ยทำให้เอเกอร์ถูกทำลายเธอไม่อยากให้ไอบีเรียเป็นแบบนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็เหมือนการล่าในทุ่งทุนดราเมื่อศตวรรษที่แล้วเราทำเพื่อปกป้องมนุษยชาติจากภัยคุกคามที่อยู่ลึกลงไปณตอนนี้เนี่ย คุณยังสามารถสร้างบ้านเกิดของคุณขึ้นมาใหม่ได้และตัวเธอเนี่ยต้องการคำตอบจากการตัดสินใจของศาลไต่สวนและไอบีเรียผู้ไต่สวนระดับสูงนั้นไม่ได้ตอบรับแคลซิสในทันทีเขาเพียงแต่บอกว่าจำเป็นต้องจัดการเรื่องที่ซาเวนโตก่อนและบอกว่าหนึ่งในสาม hunter เนี่ยต้องอยู่ที่นี่ด้วยทั้งสเปกเตอร์สกาดีและกราเดียเนี่ยต่างแย่งกันเพื่อที่จะเป็นตัวแทนอยู่ที่นี่ กราเดียก็หันไปบอกกับแคลซิสครับว่าตามที่เราได้คุยกันไว้ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเป็นผู้นำของพวกเขาดังนั้นตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่คุณต้องมาแทนที่ฉันแล้วก็คือเอ่อให้มาดูแลทั้งสเปกเตอร์และสกาดีแทนที่ตัวเองนั่นเองครับสกาดีงงกับคำพูดของกราเดียครับว่าทั้งสองคนเนี่ยไปตกลงอะไรกันตอนไหนคาซิสไม่ได้สนใจทั้งสามคนครับแล้วก็หันไปถามผู้ไต่สวนว่าตนเองเนี่ยพอจะเป็นตัวแทนของทั้งสามคนได้ไหมฉันน่ะพร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่อีกอย่างฉันสามารถเอาชีวิตรอดในคุกของไอบีเรียได้นะผู้ไต่สวนระดับสูงอาจารย์ของไอรีนก็ไม่ได้ขัดอะไรถ้าแคลซิสจะเสนอตัวเองแทนเหล่า hunter ทั้งสามแคลซิสได้บอกให้ทั้งสามเนี่ยกลับไปยังโรดไอแลนด์มิสซอรี่เนี่ยจะมารับพวกเขาที่เขตชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือและช่วงนี้เนี่ยพยายามอย่าเข้าใกล้ทางน้ำล่ะกาเดียถามแคลซิสว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีเวลาที่จะรอนานขนาดนั้นแต่ก็โดนอาจารย์ของไอรีนนะครับพูดขัดว่านั่นไม่ใช่การตัดสินใจของเธอ กาเดียก็โต้ตอบด้วยการบอกกลับไปครับว่ากำแพงคุกน่ะสำหรับฉันมันก็ไม่ต่างอะไรกับแค่กระดาษเท่านั้นแหละ คาซิสเนี่ยก็ห้ามกาเดียไว้ครับแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอกให้ hunter ทั้งสามเนี่ยรีบกลับไปซะแล้วก็อย่าลืมคุยกับสเปกเตอร์ด้วยล่ะตอนนี้เนี่ยเธอตื่นแล้วน่าจะตอบคำถามที่พวกคุณต้องการได้สเปกเตอร์แซวแคลซิสครับว่าแล้วคุณไม่มีอะไรจะพูดกับฉันเหรอโอกาสหายากนะเนี่ยขอบอกที่จะได้คุยกับฉันน่ะแคลซิสยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่งครับแล้วก็บอกว่า ไม่มีอะไรที่จะแนะนำเธอในตอนนี้หรอกนะแต่ที่บอกได้ก็คือไม่รู้ว่าสเปกเตอร์เนี่ยจะรักษาสภาพที่เป็นอยู่ในตอนนี้ได้นานแค่ไหนก็คือสภาพสติดีนั่นแหละครับสเปกเตอร์ถามแคลซิสว่ารู้ได้ยังไงแคลซิสตอบกลับมาว่าก็แค่ลางสังหรณ์น่ะอีกอย่างไม่สำคัญว่าเธอจะตื่นหรือไม่เพราะที่เธอเป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายสำหรับเธอใช่ไหมล่ะสเปกเตอร์บอกแคลซิสครับว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกที่ฉันจะเกลียดตัวเองแล้วก็บอกอีกว่าตัวเองเนี่ยจะตามชำระล้างเจ้าพวกศาสนาจักรด้วยแคลซิสก็แซวสเปกเตอร์ครับว่าดูเธออารมณ์ดีขึ้นนะสเปกเตอร์เลยบอกว่าก็ในที่สุดฉันก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าที่นี่แล้ว ไม่ใช่เจ้าของที่ดินที่ฉันไม่รู้ว่าจะคุยกับเขายังไงแถมเขาคนนั้นน่ะยังไม่รู้จักสาหร่ายทะเลด้วยซ้ำ แคลซิสก็บอกสเปกเตอร์ครับว่าเมื่อกลับไปเนี่ยเธอยังมีเพื่อนอีกมากมายอยู่ที่นั่น ทุกคนต้องพึ่งเธอเราต้องพึ่งเธอแล้วก็เหมือนจะกระซิบบางอย่างกับสเปกเตอร์ครับสเปกเตอร์ก็เลยหัวเราะตอบกลับมาพร้อมกับบอกแคลซิสว่าอย่ากลับบ้านช้าล่ะ ก่อนที่ทั้งสามคนจะออกเดินทางสกาดีบอกว่ามีบางอย่างที่จะคุยกับแคลซิส พอสกาดีเดินไปหาแคลซิสปุ๊บแคลซิสก็แซวเลยครับว่าคุณปรับใช้อุปกรณ์โดยไม่ได้รับอนุญาตนะแต่อย่างน้อยเธอก็ติดต่อกับฝ่ายวิศวกรรมเพื่อให้เขาเนี่ยเตรียมกระเป๋าให้กับเธอ รู้ไหมตอนนั้นเนี่ยพวกเขารีบติดต่อฉันทันทีเลยแหละ เธอทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะเรื่องการสื่อสารน่ะสกาดีบอกว่าเธอไม่คิดว่าแคลซิสเนี่ยจะตามมาช่วยเธอในตอนสุดท้ายจริงๆ แคลซิสก็บอกกลับไปครับว่าฉันเป็นผู้หญิงที่รักษาคำพูดนะแล้วก็บอกให้สกาดีเนี่ยกลับบ้านที่โรดไอแลนด์เพลิดเพลินกับวันหยุดซะแล้วก็ยิ้มให้กับสกาดีครับ ก่อนจะเดินไปแคลซิสได้ทิ้งท้ายคำพูดให้กับนักล่าทั้งสามครับ พวกเราทุกคนต่างมีสิ่งที่เกินความสามารถของเรา แม้แต่ตัวด็อกเตอร์เองก็เช่นกัน บางครั้งเราก็ต้องดิ้นรนกันบ้าง เทคโนโลยีของเราในตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่สามารถรักษาการติดเชื้อได้ แต่สเปกเตอร์ การที่กำจัดมันไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราเอาชนะมันไม่ได้เธอไม่สามารถกำจัดเงาได้แต่เธอสามารถอยู่ร่วมกับมันได้ สกาดิ เธออาจจะทำอะไรไม่ได้มากเกี่ยวกับชะตากรรมอันมืดมิดของเธอแต่เธอสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันได้อาจมีเพียงเธอเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับมันได้จนถึงวาระสุดท้ายนะ หมอแมวยังกับคุณแม่ของแก๊งสามสาวเนี่ยให้ตายเหอะ ก่อนที่ทั้งสามสาวนะครับจะเดินทางไปจากเมืองนี้สกาดีได้มาตามหาอานิต้าในตัวเมืองอานิต้าที่เห็นสกาดีเดินมานะครับผมก็ทักทายสกาดีอย่างตื่นเต้น แล้วก็ถามว่าแซกโซโฟนหายไปไหนแล้วล่ะเพราะเธอไม่เห็นกระเป๋าใบใหญ่ของสกาดีแล้วสกาดีตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนอานิต้าเลยบอกว่าคุณคงทิ้งไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแถวในเมืองเนี่ยแหละเดี๋ยวฉันช่วยหาก็แล้วกัน แล้วอานิต้าก็เอาพินที่ น้องมานั่งเอามาให้นะครับผมก็เอามายื่นให้กับสกาดีนะฮะเธอบอกว่าสกาดีทำมันหล่นทิ้งไว้อีกแล้วนะ สกาดีก็บอกว่ามันเป็นของเธอแล้วอานิต้า อานิต้าก็เลยนึกขึ้นได้ครับว่าสกาดีเคยบอกไว้ว่าถ้าจบเรื่องแล้วเนี่ยเธอก็จะยกอของให้แต่ตอนนั้นน่ะเธอบอกว่าเป็นของในกระเป๋าแต่ตอนนี้เนื่องจากกระเป๋าไม่อยู่แล้วเธอก็เลยจะยกพินให้เลย แล้วก็ทำให้อานิต้านะครับรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยสกาดีเจอคนที่เธอตามหาแล้วแล้วก็แสดงความยินดีกับสกาดีและเป็นห่วงสกาดีในเวลาเดียวกันเพราะสภาพสกาดีตอนนี้นี่คือเธอดูเหนื่อยล้ามากสกาดีเลยบอกไปว่าตัวเองนะไม่เป็นไรแค่เวียนหัวนิดหน่อยอานิต้าเล่าว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยในเมืองน่ะเกิดเหตุวุ่นวายเยอะมากเลยไหนจะแผ่นดินไหวระเบิดตูมตามภูเขาถล่มมากมายเต็มไปหมดเลยสกาดีเลยถามไปว่าแล้วเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมอานิต้าก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นอะไรแต่ว่าอาหารที่เก็บไว้เนี่ยโดนถล่มเสียหายหมดเลย เราอาจจะต้องหิวไปสักพักนึงอ่ะคิดว่านะ แล้วก็ยังบอกอีกครับว่าไอรีนเนี่ยช่วยพวกเธอเอาไว้ตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยไอรีนก็เดินเข้ามาครับแล้วก็แอมใส่แบบมั่นใจนะฮะแต่สกาดีก็ถามกลับไปว่าเจ็บคอเหรอไอรีนเนี่ยถึงกับสำลักเลยแล้วก็บอกกับสกาดีครับว่าครั้งนี้เนี่ยจะปล่อยให้รอดไปก่อนเพราะว่าผู้ไต่สวนระดับสูงก็คืออาจารย์ของเธอเนี่ยแหละปล่อยสกาดีไปแล้วก็บอกว่ามีบางอย่างอยากจะบอกสกาดีด้วย สกาดีคิดว่าไอรีนเนี่ยจะสู้กับเธออีกรอบนะครับก็เลยตั้งท่าพร้อมลุยนะแล้วก็ถามไอรีนอีกว่ายังไม่ยอมแพ้อีกเหรอไอรีนตกใจครับแล้วก็ถามว่าจะตั้งท่าสู้หาอะไรเนี่ยฉันยังไม่ได้ดึงดาบออกมาสักหน่อยไอรีนบอกว่าอยากจะขอโทษที่ทำร้ายสกาดีไปก่อนหน้านี้นะครับถึงจะไม่ได้ทำให้สกาดีเจ็บตัวเลยก็เถอะและบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่จะไม่ขอโทษเมื่อทำผิดและผู้ไต่สวนเองก็ทำผิดพลาดได้เช่นกันเธอบอกว่าตอนที่เห็นสกาดีเข้ามาในไอบีเรียครั้งแรกเธอรู้ว่าสกาดีเป็นเอเกอร์และเธอก็โกรธมากที่ตัวตนที่นำหายนะนำความอันตรายเข้ามาสู่ไอบีเรียเนี่ยปรากฏตัวในสายตาเธอไอรีนคิดว่าการเอาชนะสกาดีจะช่วยเมืองนี้ไว้ได้แต่นั่นคือสิ่งที่เธอคิดผิดและเธอก็เข้าใจแล้วว่าเอเกอร์ไม่ใช่ภัยคุกคามไอบีเรียเพียงอย่างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่เนี่ยทำให้เธอสับสนครับความคิดแบบเดิมของเธอเนี่ยใช้ไม่ได้กับที่นี่เธอสับสนว่าสกาดีเนี่ยเป็นมิตรหรือว่าศัตรูแล้วเธอก็สับสนด้วยว่าควรจะกำจัดผู้คนในเมืองนี้หรือปกป้องพวกเขาดีไอรีนบอกต่อครับว่าสกาดีแล้วก็ผู้คนในเมืองนี้เนี่ยทำให้เธอตัดสินใจได้ ถึงมันอาจจะฟังดูแปลกแต่ว่าแม้เธอจะช่วยพวกเขาไม่ได้แล้วแต่อย่างน้อยเธอสามารถปกป้องพวกเขาได้บอกว่าการที่สกาดีปกป้องผู้คนในเมืองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกนะและมากกว่าสิ่งที่เธอทำเพื่อช่วยชาวเมืองในตอนนี้ด้วยซ้ำสกาดีชมไอรีนครับว่าคุณโตขึ้นแล้วนะและสิ่งที่คุณทำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกเช่นกันสิ่งที่ไอรีนทำก็ไม่ได้ต่างกับสิ่งที่เธอทำหรอกไอรีนก็แอบงงกับคำพูดของสกาดีนะครับแล้วก็บอกไปว่าการปลอบคนอื่นของคุณเนี่ยมันแย่พอๆกับการปลอมตัวของคุณเลยนะสกาดีเลยถามกลับว่าอยากให้ฉันปลอบคุณเหรอ ไอรีนก็ตอบแบบซึนๆครับว่า ฮะ มา ไม่ต้องปลอบฉันอยากขอบคุณ สกาดีก็บอกต่อไปครับว่าดีแล้วล่ะเพราะว่าตัวฉันเองก็ไม่ได้มีอะไรจะให้เธอเหมือนกันฉันถามคำถามไปมากมายถามมากเกินไปด้วยซ้ำและคำตอบที่ได้ล้วนไม่มีความหมายสกาดีบอกว่าเธอรู้แล้วว่าต้องไปที่ไหนต่อไอรีนก็เลยบอกว่า งั้นเหรองั้นดูเหมือนเราทั้งสองคนก็พร้อมที่จะไปต่อกันแล้วสินะยังไงซะถ้าเป้าหมายในการตามหาของเราเนี่ยเหมือนกันสักวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกันอีกแล้วไอรีนก็บอกลาสกาดีพร้อมเดินจากไปครับ อานิต้าที่เห็นเนี่ยก็ถามแกมบ่นว่าเอ้าคุณผู้ไต่สวนไปแล้วเหรอฉันว่าจะให้ดูเหล้าสาหร่ายที่สกาดีสอนให้ฉันทำสักหน่อยแล้วก็หันไปถามสกาดีว่าไอ้ที่เธอทำเนี่ยมันโอเคไหมชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าหมายถึงไอ้หมายถึงสาหร่ายที่เธอบดนะครับ สกาดีก็บอกว่ามันชิ้นเล็กเกินไปน่ะอานิต้าเลยอยากจะลองทำใหม่อีกครั้งอานิต้ารู้ครับว่าสกาดีเนี่ยมาหาเธอเพื่อบอกลาเธอรู้ว่าสกาดีกำลังจะออกเดินทางเธอเลยถามสกาดีว่าสกาดีจะกลับมาที่นี่อีกใช่ไหมคุณย่าเพตาและคนอื่นเนี่ยอยากจะฟังเพลงของสกาดีอีกนะสกาดีนิ่งไปครู่หนึ่งครับก่อนที่จะบอกว่า ใช่ ฉันจะกลับมาสหายของฉัน อานิต้าบอกว่าสัญญานะ กลับมาเร็วๆล่ะ แล้วฉันจะรออยู่ที่นี่นะ แล้วก็มีชาวบ้านครับเข้ามาเรียกอานิต้าไปอานิต้าก็เลยรีบวิ่งออกไป แล้วก็บอกกับสกาดีอีกครั้งว่าอย่าลืมสัญญานะ ในตอนนั้นเนี่ยสกาดีก็เหลือบมองไปเห็นเปลือกหอยสีแดงที่อยู่ในโหลดองครับ แล้วก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้ ก็เลยหันไปตะโกนเรียกอานิต้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอานิต้าก็หันกลับมาครับและตอบรับด้วยรอยยิ้มของเธอ ครั้งหน้าถ้าเราเจอกันข้างนอก ฉันจะร้องเพลงให้เธอฟังนะ สกาดีพูด โอเค งั้นฉันคงต้องเก็บพิณของคุณไว้ในกล่องให้ดีแล้วสินะ แล้วเจอกันคุณนักร้อง อานิต้าตอบกลับ แล้วเจอกัน สกาดิกล่าวทิ้งท้าย ภาพตัดมาที่กราเดียที่ตอนนี้เนี่ยเธอและก็อีกสองคนก็คือสกาดีและสเปกเตอร์เนี่ยได้เดินทางกลับมาถึงโรดไอแลนด์แล้ว และตัวเธอก็กำลังส่องกระจกอยู่ ดูคุณสิ ในที่สุดคุณก็กลายเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจ คุณควรจะตายในห้วงลึกของมหาสมุทร นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ ตายไปพร้อมกับคนอื่นๆ แทนที่จะมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ คุณล้ำหน้าตลอดไม่ว่าคุณจะทำอะไรแม้กระทั่งการหายใจ น้อยนักที่พวกเขาจะได้ยินเสียงเพลงของคุณ ปิดตัวเองอยู่ในห้องน้ำของเรือลำนี้ แล้วก็บ่นเรื่องของตัวคุณเอง อย่าได้ฝ่าคลื่นไปอีกเลย สิ่งที่คุณทำได้คือการรอจนกว่าคุณจะกลายร่างเป็นสัตว์ร้ายโดยสมบูรณ์ กราเดียเธอมองไปที่คอของเธอ ดูสิ นี่แหละคือคุณ มันใกล้แล้ว ใกล้เข้ามามากแล้ว เรือ ฉันต้องตามหาเรือนั่น ตอนนี้เหมือนว่ากราเดียกำลังคุยกับตัวเองในกระจกครับ แล้วเธอก็เริ่มคิด ซีบอนพยายามหาคำตอบจากสกาดิ สัตว์ประหลาดกำลังสืบหาความจริงจากผู้ที่ฆ่ามัน หมายความว่าเหล่านักล่านั้นยังมีโอกาส อาจเป็นโอกาสเพียงหนึ่งเดียว เทพเจ้าของพวกมันเนี่ยไม่เคยเปิดเผยสิ่งใด ก่อนที่คลื่นจะกลืนกินโลก และยักษ์ใหญ่พวกนั้นจะเรียกสายเลือดของพวกมันออกมา เราต้องปกปิดผืนทะเลด้วยความเงียบงัน ลูกหลานของพวกมันเนี่ยจะต้องไม่รู้เรื่องนี้ เราจะกำจัดพวกมันที่ต้นกำเนิด นี่อาจเป็นโอกาสเดียวของเรา สิ่งนี้จะนำมาซึ่งหายนะ แต่เอเกอร์จะได้รับโอกาสในการอภัยโทษ ฉันไม่สามารถติดต่อเอเกอร์ได้ เหมือนที่พวกสัตว์ประหลาดรอการเปิดเผยคำตอบอย่างไร้ประโยชน์ จะยังไงเราก็มีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่ Abyssal Hunter ต้องเป็นคนแรกที่เปิดเผยความลับของไอบีเรีย เดรดนอตลำสุดท้ายของกองเรือไอบีเรียที่แข็งแกร่ง แต่หายไปอย่างไร้ร่องรอยในชั่วข้ามคืน และในตอนนั้นกราเดียก็หยุดมองตัวเองในกระจกครับ แล้วเธอก็ลุกขึ้นมา นี่คือหน้าที่ของฉัน ฉันต้องปกป้องเอเกอร์ ฉันต้องยึดเรือทองคำลำนั้น เก็บกุญแจนั้นเอาไว้ ประตูนิรภัยจะถูกเปิดออก และภูเขาไฟจะถูกปลดปล่อยออกมา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ UnderTides ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ถ้าหากว่ามีการแปลบทพูดที่ผิดพลาดอย่างไร หรือบางจุดมีการตีความหมายที่ผิดพลาด ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่ง และพร้อมจะรับคำติและคำแนะนำครับ และสำหรับเรื่องราวครั้งต่อไปนะครับ ผมจะเอาเรื่องไหนมาเล่าให้ทุกท่านฟังก็ ถ้าอยากรู้กดติดตามกด Subscribe และก็กดแจ้งเตือนรอไว้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องเล่าต่อไปมาทุกท่านจะได้รู้กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ